สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอเจอครับทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง สิบโมงตรงครับกับรายการ วัฒนธรรมอารมณ์ดีครับคุณพระช่วยครับผม
นะ
อ่าเราเปิดกันยิ่งใหญ่ด้วยเพลงกล่าวคุณพระ
ครับ
โหมโรงเลย
โอ้เอามาโหมโรง
เอามาโหมโรงเลย
อุ้ยพี่เท่งแต่พี่พูดคำนี้กับอาร์มตอนนี้นะ ความรู้สึกมาเลยฮะ
ซ้อมหักโหมซ้อม
น่วมคุณผู้ชม
<laughs> เออ
แต่คือเคี่ยวกรำเพื่อให้คุณผู้ชมมีความสุขที่สุดในโหมโรง The Musical
อืม
แต่พี่พูดเปิดมาก็ดีแล้วครับ วันนี้อยากรู้พี่ที่มาของคำว่าโหมโรงเนี่ยคืออะไร
พี่ก็พอพอเข้าใจนะ
ครับ
ว่าการโหมโรงโหมโหมโรงเป็นยังไงนะแต่ต้องเอาผู้รู้มาคุย
ครับ เออ
ต่างประเทศเขาจะมีไหมโหมโรงอ่ะเขาจะเปิดการแสดงต้องโหมโรงก่อนอะไรเงี้ย
หรือมันคือเบิกโรงพี่
เออ
ไม่รู้ต้องคุยกับผู้รู้ดีกว่า
ครับผม
อ่าวันนี้นะฮะมาพบกับอีกหนึ่งท่านครับต้องบอกว่ามาไขความรู้ไขความสงสัยให้กับเรานะฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับวิทยากรรับเชิญของเราครับ
ครูไก่ป่ะเนี่ย เขาบอกเป็นเป็นใครไม่ได้ต้องต้องครูไก่ได้ใช่ไหม
พี่ก็รู้ดิมีอยู่คนเดียว
อ้าวครูไก่ครับดรสุรัตน์จงดาครับผม
ครับ
ครับสวัสดี
ครูไก่สวัสดีครับ
ครูไก
ครับ ส่วัสดีครับห่างหายไปนานเลย
สวัสดีครับ
ก็
เออ
วันๆไม่เคยอยู่ประเทศไทยอะไปเมืองนอกเดียวอะเที่ยวเดียว
<laughs> จะพาพี่ไปเขาบอกว่าไม่ให้พี่ไปต้องอยู่รายการนี้ก่อน
เออ
ผมก็เลยขอเสียสละไปเอง
เออ
ครูไก่นี่ผมเป็นลิเกนะ
ครับ อืม
จบก็รู้สึกได้นะ
ใช่
อย่างเพลงสาธุการเนี่ย
ใช่
อืม
อย่างนี้ถือว่าโหมโรงไหม
โหมโรงก่อนเลย
อ่า
โหมโรงลำดับแรกเลยก็ต้องเพลงสาธุการก่อนเลย เดี๋ยวเรามา
อ่า
อ๋อ
คุยกันเลยว่าเพลงสาธุการเริ่มมาจากยังไง
เออเนาะ
เออ
แล้วโหมโรงใช้กับเรื่องอะไรได้บ้างนะครู
เออ ใช่ครับผม
อ่ะครูนั่งเลยครับ
เชิญเลยครับ
นั่งเลยนั่งเลยครับ
เดินทางเยอะเดี๋ยวครูเมื่อยครับ
เอออีกคำหนึ่งที่อาร์มพูดอะ
<laughs>
เบิกเบิกโรง
อ่าเบิกโรงใช่
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
เออ
เบิกโรงเนี่ยมันจะเป็นการแสดงโหโหมใช่โหมโรงเป็นการบรรเลงดนตรี
ตัวแรก
แล้วบริบทอะไรที่ใช้คำว่าโหมโรงได้บ้างครับ
โหมโรงใช่ไหม
ครับหรือคืออะไรครู
มันจะแบ่งแบ่งเป็นสองคำโหมเนี่ย คือระดมขึ้น
อ่า โหม
ครับ
เออโรงเนี่ยน่าจะเป็นโรงละครหรือโรงมหรสพหรือโรงสำหรับโรงพิธีก็ได้อ่านี่แหละครับโหมโรงเนี่ยมันก็เป็นประเภทหนึ่งของเพลง
อ๋อ เออจะมีโหมโรงเช้าโหมโรง
โหมโรงเย็น
เย็นโหมโรงอะไรก็ว่าไปตามชื่อ
ใช่แล้ว ใช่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 ไม่ใช่ชื่อเพลงนะแต่เป็นชุดของเพลง
ชื่อชุดเพลงครู
ชุดเพลงเลยชุดเพลงโหมโรงเช้าโหมโรงกลางวันโหมโรงเย็น ใช่ครับผมนั่นแหละ
อ๋อครับ และแปลว่าคำว่าโหมโรงจริงๆคือ
อืม
ที่มามาจากอะไรครับครู
ที่มาก็คือการบรรเลงวงดนตรีก่อนที่จะมีงานนั้นๆก็แล้วกัน เพื่อจะ
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมหรือว่าเจ้าภาพได้ยินว่าอ๋อดนตรีโหมโรงแล้วจะต้องมีการแสดงแล้ว
ก็เหมือนก็เหมือนเป็นการเรียกแขกอะ
เรียกแขกชายเตรียมพร้อม
เอ อ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วว่ะเออ
มาแล้ว
อ่าเรื่อง
อย่างเงี้ย
เออ
ที่เสียงปี่พาทย์มาเนี่ยลอยมาแล้วต้องรีบกินข้าวแล้ว
เออ ต้องรีบอ่า
อ๋อ
อ่าต้องรีบทำอะไรแล้ว
อ๋อ คือกำลังจะเริ่ม
ครับ
อะไรจะเริ่มแล้ว
ใช่จะเริ่มแล้วเหมือนกับเรียกแขกหรือเตรียมความพร้อมของงานก่อนด้วย
อืม
อืม อ๋อ เรียกว่าโหมโรง
โดน ใช่โหมโรง
แหมบางทีพออย่างนี้เราก็อยากจะอยากจะรู้ข้อมูลลึกเนอะ
อืม ครับ
ว่าใครอ่ะคนตั้งเนี่ย
คิดมายังไง
<laughs>
คิดมาอย่างไงโหมโรงเนี่ย
คือมันจะมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆก็มีตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
เออ เพราะนี่เพราะถือว่านี่เป็นคำไทยเลยนะ
โอ้โฮ
คำไทยเลยนี่
ไม่ใช่มาจากอินโดนีเซียนะ
ไม่เลยบรรณกรรมไทยสมัยก่อนเนี่ยสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ย
ครับ
ฝ่ายหุ่นก็ตั้งโหสับทะเศร้ากระโหมโครมชูเชิดพระโคดมทวิพราหมณ์รณรงค์ ฝ่ายหุ่นก็ตั้งโหสับทะเศร้ากระโหมโครมคือการโหมโรง
อ๋
เออ
สับทะเศร้าก็คือไม้กระทุ้ง
อ
เออ
โหยโอฮิวโอฮิเต่งติ้งปะ
เออ
เต่งเต็งเต้งก็กระทุ้งสับทะเศร้ากระโหมโครมชูเชิดพระโคดมทวิพราหมณ์รณรงค์เป็นเบิกโรง
อืม อ๋
อืม
อ่าโหมโรงแล้วปรากฏตั้งแต่สมัยอยุธยาด้วยว่ามีโหมโรงเย็น
อ อืม
สำหรับพิธีกรรมที่ครูบอกอะสวดมนต์เย็นสมัยก่อนนะเวลาจริงๆอะท่านจะเทศตอนเย็นพระคือเจ้านายขุนนางหรือชาวจะว่างจากภารกิจในวันปกติจะทำบุญบ้านพระจะมาเจริญพระพุทธมนต์มาเทศในตอนเย็น
อ๋อ
อ
โอ้เหรอ
ๆเออถ้าฟังธรรมก็ตอนเย็นๆกันก่อนนอกจากวันสำคัญทางศาสนานะถึงหยุดแล้วไปวัดกัน
ืม โอ้ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็
นี่ก็แสดงว่ามีมีหลักฐานบันทึกเอาไว้
มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วแล้วยังมีกรมพระยาดำรงยังเขียนในสารสมเด็จอีกสารสมเด็จก็คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพเขียนจดหมายโต้ตอบกับเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ก็คือสมัยก่อนจะมีโหมโรงเสภาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
โอ้โฮ
อืม
คือเวลาจะเล่นประลองเสภากันเนี่ย
อืม
ก็จะมีโหมโรงเสภากันก่อนเสภาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยขับเฉยๆแต่พอสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็เลยต้องมีการเอาปี่พาทย์มาใส่ด้วย
ครับ อืม
อืม
เสภาหามีดนตรีไม่คันพระองค์ผู้ทรงชัยก็เกิดมีในกรุงศรีอยุธยานั่นนะ
โอ้โฮ
จากโหมโรงเสภาก่อนที่ประชันเสภาก็มาสู่ละครเสภา
ครับ
ก็จะมีโหมโรงก่อนประชันเสภาด้วย
โอ
สืบเนื่องกันมาตามลำดับก็เลยเป็นประเพณีแต่ดั้งแต่เดิมว่าจะทำการสิ่งใดถ้ามีวงปี่พาทย์พิธีก็ต้องมีโหมโรง
้
อ๋อ เป็นประเพณีไปด้วยเลย
ใช่ครับผมมีทั้งโหมโรงในงานมงคลโหมโรงในการแสดง
แปลว่าโหมโรงคือชุดเพลงที่จะเล่น
ชุดเพลงหนึ่ง
สำหรับการเปิดอะไรบางอย่าง เปิดพิธีบ้าง
ใช่
เปิดงานบ้าง เปิดอะไรบ้าง
ใช่เป็นการเตรียมพร้อมแต่จริงๆเนี่ยการโหมโรงคือการบูชาหนึ่งบูชาพระรัตนตรัยก่อนลำดับที่หนึ่งสองบูชาเทพเจ้าตามลำดับด้วยเพราะมีชุดเพลงหน้าพาทย์
ครับ อ๋อ
ประจำองค์ลงมาจนถึงบูชาครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว
อ
ครับ
ครับผืม
ม
เราเชื่อว่าตรงตะโพนเนี่ยเป็นที่สถิตของพระประคนทัพเทพแห่ง
อ๋อศิลปะ
ดนตรี
ดนตรีครับ
ใช่เวลาจะทำปี่พาทย์ทุกครั้งเจ้าภาพต้องเตรียมอะไรหนึ่งเตรียมขันกำนน
อ่า
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียน
อ่า
ครับ
ผ้าขาวปูตะโพนผ้าขาวรัดอกตะโพนไว้
ผ้าขาว ครับ
เออ
นั่นแหละครับ
เออเวลาไหว้ครูนะครู
ใช่เวลาไหว้ครูหรือโหมโรงสมั้ยก่อนก็จะเห็นว่าตะโพนก็จะมีผ้าขาว
โอ
ผ้าขาวพัน
อืม
พันก็คือผ้าห่มผ้านุ่งห่มของครู
บูชาให้ครู
บูชาให้ครูครับผม
แล้วถ้าเพลงเพลงสาธุการเนี่ย
เออ
ขึ้นก็เลยตะโพนขึ้น
ใช่ตะโพนขึ้นเพราะว่าถือ
ติ้งตุ๊บถิง
ใช่นั่นแหละเนี่ยยังจำได้ถ้าเป็นเทพแห่งดนตรีปี่พาทย์ก็คือพระประโคนทัพถ้าเป็นเทพแห่งเครื่องสายก็คือพระปัญจสิงขร
เออ
โหมโรงใช้กับดนตรี
ใช่
เบิกโรงใช้กับอะไรยังไงครับ
เบิกโรงใช้กับการแสดง
อืม
อืม
เบิกโรงเนี่ยก็คือการแสดงก็เลยว่าการแสดงเบิกโรง
อา
เออเบิกโรงเนี่ยเป็นการแสดงคือเป็นชุดสั้นๆเป็นชุดสั้นๆหนึ่งเป็นชุดสั้นๆสองเป็นชุดที่เป็นมงคล
อืม
ครับ
สามเป็นชุดที่ก่อนจากการแสดงหรือเริ่มจะมีการแสดงเขาเรียกว่าการแสดงเบิกโรง
ก็ถ้าเป็นลิเกก็
จ้ะ
เรียบร้อยหมดแล้วก็ก่อนจะแสดงเนี่ยก็
อ่า
รำถวายมือ
อ่ารำถวายมือเพื่อจะบูชานี่ก็เป็นการเบิกโรง
อ่า อ่า
เพราะว่าเป็นหัดเบื้องต้นก็คือรำเพลงช้าเพลง
อ๋อ
อ่า
เร็วอ่านี่รำถวายสองเบิกโรงลิเกถ้าสมัยก่อนถ้าลิเกจะเบิกโรงจะมีเบิกโรงแขกรดน้ำมนต์ก่อนก่อนที่จะมาเป็นออกแขกของพี่เนี่ย
เหรอ
ใช่เบิกโรงลิเกเนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะมีแขกถือขันน้ำมนต์มาแล้วจุดเทียน
อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็มาร้องเบิกโรงแล้วแขกก็จะรดน้ำมนต์ด้วยทีนี้เบิกโรงมีมาตั้งแต่นานแล้วด้วยนะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
อืม โอ้โฮเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเลยซึ่งมีเบิกโรงหลายชุดด้วยไม่ใช่ชุดเดียว
ครับ
ก็จะมีเบิกโรงตั้งแต่เบิกโรงที่เป็นชุดที่เป็นมงคลหรือเป็นชุดรำหรือระบำเช่นรำปะเลง
อืม ครับ
จะเป็นเทวดาสององค์ถือพัดหางนกยูงเนี่ยมารำ ร่ายรำก่อนเนี่ยที่เรียกว่ารำปะเลง
อืม
อ่านี่เป็นเบิกโรงสองต่อมารัชกาลที่สี่ท่านบอกว่าเอ๊ะรำปะเลง หางนกยูงอย่างเก่าเขาเล่นมากไม่เห็นหลากจืดตามาแต่ก่อนนะก็เบิกโรงชุดใหม่เรียกว่าเบิกโรงต้นดอกไม้เงินทองหรือกิ่งไม้เงินทอง
อ
ท่านก็ทรืงพระราชนิพนธ์ว่าให้ถือต้นไม้เงินทองแทนหางนกยูงอย่างเก่า
ม
อ
อ๋
อ่า
ืม
อ
นั่นแหละแล้วก็จะเบิกโรงอะไรอีกเบิกโรงที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลใช่ไหมต่อไปก็คือเบิกโรงด้วยเรื่องของละคร
ครับ อืม
เช่นเบิกโรงเมขลารามสูร
อืม
นี่เป็นเรื่องของละคร
อืม ครับ
นะนี่ก็คือเบิกโรงด้วยเรื่องของละครละครสั้นๆก่อนที่จะมีการแสดงเรื่องยาว
อืม อืม
นะในหนังใหญ่ก็จะมีเบิกโรงในโขนก็จะมีเบิกโรงอีกอันนึงคือเบิกโรงจับลิงหัวค่ำและต่อมาในสมัยการที่หกเนี่ยก็ทรงคิดขยายเบิกโรงเนี่ยเป็นชุดสั้นๆเรียกว่าการแสดงละครเบิกโรงเรียกว่าเบิกโรงดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์คราวนี้คนละอย่างกับละครดึกดำบรรพ์นะ
อ๋อครับ
ดึกดำบรรพ์คราวนี้หมายถึงละครโบราณหรือเรื่องเก่าที่มาจากคัมภีร์ปุราณะเช่นพระคเนศเสียงา
โอ้
อ่าฤาษีเสียงลูกนรสิงหาวตารอย่างนี้เป็นต้นมหาพลีอย่างเงี้ยเป็นเบิกโรงของรัชกาลที่หกครับผมนี่คือคำว่าเบิกโรง
อืม
อืมครูไก่
จ๋า
ต่างประเทศมีไหม
มี
อ๋อเหรอครับ
เออ
มีโหมโรงก็มี
สำหรับการแสดงดนตรีนะครู
ใช่ดนตรีก็มีดนตรีเนี่ยมีโหมโรงด้วยเห็นไหมอาร์มต้องไปดูโอเปร่าดูอะไรเนี่ยออเคสตราก็จะขึ้น
ออเคสตราอะไรพวกนี้
ทำทำก่อนเลย
อ๋อ
เออเป็นโหมโรงก่อนเลยแล้วมีเบิกโรงด้วยนอกจากนี้แล้ว
ครับ
ของเราเนี่ยเข้าใจว่าเราได้อิทธิพลละครสันสกฤตมาจากอินเดีย
ครับ
อืม
แบบแผนละครมาจากอินเดียด้วยประเพณีเราจะบูชาเทพเจ้าบูชาพ่อแก่คือพระพุทธฤาษีบูชาศิวะนาฏราชใช่ไหมทีนี้ในละครสันสกฤตเนี่ยถ้าไปอ่านคัมภีร์นาฏยศาสตร์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีเรื่องของการโหมโรง และมีการเบิกโรงด้วยไม่ใช่เฉพาะอินเดียจีนก็มี
อ๋อ โอ้โฮมีหมดเลยนะเนี่ย
มีอาร์มเคยไปดูงิ้วไหม
เออ เคยครับแต่อยู่ที่ไทยนะครู
งิ้วที่ไทยนี่แหละ
ครับ
เคยดูจนจบไหม
อุ๊ยไม่เคยครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบไหม
ยังครู
ก่อนเริ่มงิ้วเนี่ยไปงานงิ้วก็ได้
ถ้าก่อนเริ่มงิ้วก็จะมีเสียงกล้องปิ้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 ง
เป็นอะไรเป็นโหมโรงเหมือนกัน
อ๋
เออ
แล้วเขาจะมีชุดเบิกโรงเช่นแปดเซียนอวยพร
อ ครับ
อ๋อ
อ่านั่นคือเบิกโรงงิ้ว
แสดงว่าวัฒนธรรมการแสดงเนี่ยมันก็มีโครงสร้างที่ใกล้ๆกันทั้งของไทยของต่างชาติเหมือนกัน
ถูกต้องมันพี่คืออย่างนี้เส้นทางวัฒนธรรมเนี่ยมันกระจายตัวกันไปนะ
ครับ
เออถ้าถ้าไปทางตะวันตกเนี่ยมันก็จะเรียกว่าพวกอินโดยุโรเปียนมาทางเราก็จะเป็นอินโดจีนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋ อ
อินโดยุโรเปียนกับอินโดไชน่ามาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่บัลเล่ที่มันเกิดขึ้นในราชสำนักยุคเรเนซองส์เนี่ยตั้งแต่ที่อิตาลีไปเผยแพร่ในฝรั่งเศสไปเผยแพร่ในรัสเซีย
ครับ
มันก็จะมีโดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยเป็นศูนย์กลางของบัลเล่นะคณะต่างๆเขาจะมีระบำสำหรับเบิกโรงด้วย
อืม ครับ
มีดนตรีสำหรับโหมโรงด้วยครับผม
ครับ คำว่าโหมโรงคือการเอาเป็นชุดเพลงที่เอาไว้เล่นเริ่มต้นบรรเลง
ใช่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 
มันเข้าใจแล้วครูว่าทำไมละครเวทีของเราเรื่องโหมโรงถึงเป็นเรื่องแรกใช้เปิดโรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศ
ใช่ถูกต้องมันเป็นการโหมโรง
เริ่มต้น
เติมต้นนั่นแหละ
อื ม
ตั้งต้นเริ่มแล้ว
ใช่
อืม
นะครับเต็มอิ่มพี่
เออ
เต็มอิ่มเลย
เราจะได้รู้โอ้คำว่าโหมโรง
ใช่
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะบ้านเรานะต่างประเทศข้างบ้านมีกันหมด เออ
ก็แปลว่ารู้ความหมายของโหมโรงแล้ว
เออ
ก็ไปดูโหมโรง The Musical ได้แล้วเหมือนกัน
จองบัตรแล้วด้วย พวงมาลัยเตรียมเย็บไปเรียบร้อยแล้ว
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครูไปด้วยกันนะครับครูค
เออ
<laughs> ครับ
รับ
ครับผมอ้าววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับครูไก่ครับดรสุรัตน์จงดาครับผมขอบคุณครู
อ่า
ขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับครูครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับผมเดี๋ยวให้ครูพักแป๊บหนึ่งเหนื่อยเล่าเหนื่อย
เราเราเราต้องรักจำด้วยไหมฮะ
ใช่ ความรู้จากเขาไง
ครับ
เออจำให้ได้นะออกข้อสอบ
อืม
เออ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย